สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โคกหนองนาพิณแคนฟาร์ม อ่ะเช้านี้พามาชมบรรยากาศ วัวตื่นสายฝนกันสักหน่อย นะครับ หลังจากที่ฝนตกลงมาค่ำคืน เป็นฝนแรกของปี ก็ว่าได้นะครับในเขตพื้นที่ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด ตอนแรกว่าจะไม่ได้ออกมาแล้วครับพี่น้องฟ้าครึ้ม แต่ว่า ประเมินแล้ว ฝนคงจะไม่ตกนะครับ ถ้าตกก็คงจะตกช่วงเย็น ก็เลยเอาน้องงัวมาสัมผัสบรรยากาศ อันร่มรื่น อันชุ่มฉ่ำจักหน่อยนะครับ เพราะให้เพื่อนได้แทะเล่ม อีกอย่างหนึ่งคือ อ่าแปลงหญ้าเฮาบ่ทันได้มีเนาะพี่น้อง แปลงหญ้ากับว่าท่านได้ปลูกเต็มพื้นที่ ก็เลยว่าท่านได้มีหญ้าเกี่ยวให้งัว แต่ว่ากันจะเกี่ยวอยู่ในสวนกับพ่อได้ไปไปลูกไปไป ที่เก่าเวลาเดิมไอ้หนู ไอ้กำกับน้องสงกรานต์ก็ เดี๋ยววันนี้ก็จะพามาเล่นเอออย่าเฮ็ดกันลูก พามาเล่นกับน้องสงกรานต์กับไอ้กำกันเนาะพี่น้อง กะมองที่ เคยลามนะครับกับพ่อจะได้ลามอยู่ดอกไป พี่น้องนี่กันนี่ครับ ฝนก็ถือว่า มาหลายเติบ มาหลายเติบอยู่ครับพี่น้อง พ่อแฉะหนทางนี่แหละ แฉะถนนนี่แหละ ก็เลยมีอาการง่วตื่นฝน จักหน่อย ตื่นน้ำฝน กับพาหนะคู่ใจ ในการไปลามงัว เอา มาเบิ่งบรรยากาศการลามงัวน้ำกันพี่น้อง สายๆของมือนี่ วันอาทิตย์นะครับ งัวที่ได้ฝนไม่กะ จะตื่นแน่ประมาณนี้ เนาะ เดี๋ยวทำการ ลามงัวก่อนพี่น้อง จังมาเบิ่งบรรยากาศโดยรอบกันครับ พักตัวสุดท้ายแล้วพี่น้อง เพราะว่า แถวนี้มันก็พอมีหญ้าอยู่ ก็เลยเอาออกจากงูในจังหน่อย นะครับ ไม่ดอกตัวสุดท้าย นี่ก็ถือว่าชุ่มฉ่ำ มาครับมา ใกล้ ชุ่มฉ่ำ พ่อพ่อได้มี เล่มหญ้าอยู่เนาะ เรียบร้อยครับสำหรับ การเลี้ยงงัว มาเราไปเช็คเบิ่งงัวแต่ละตัวกันนะครับ ขอบคุณ ช่างภาพ อ่ะพี่น้อง มาเบิ่งงัวแต่ละตัว ที่ได้ล่ามก็ถือว่าได้รับสายฝนมาเมื่อคืนนี้ หญ้าอ่อนก็เกิดอยู่ครับ แต่งัวเล่มเกงกับอิ่มนะครับอิ่ม เดี๋ยวเราไปเบิ่งน้อง น้องกำกับน้องสงกรานต์กัน สักครู่นะครับ ใช่กำก็เริ่มแทะเล่มหญ้าไปแล้ว สงกรานต์ก็เริ่มคุ้นกันแล้วล่ะ น้องสงกรานต์เนาะ แม่นบ่กำเอ้ยกำก็กินหญ้าเก่งแต่ว่า กำไหม สงกรานต์ เราต้องทำความคุ้นเคยกับงัวไว้พี่น้อง เขาคุ้นกับเฮาไว้จังซี่แหละ แล้วเฮาสิ หยอกเฮาก็จังมาหยอกได้ มาหยอกแล้วก็ เวลามันเป็นหยังมาเฮาก็ สามารถที่จะจัดการได้เนาะ อันนี้น้องสงกรานต์ครับ สิบสามเมษา คลอด ชายกำ นั่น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  เห็นหยอกน้องมาได้เลยไปมุดดิน ไปมุดขี้ดินมาเมื่อเช้านี่ สัญชาตญาณของสัตว์นะครับงัว คือ คันเห็นความ อ่อนชุ่มฉ่ำของ คันแท่หน้าเนาะคันนาเนาะ เขาก็จะไปนะครับดุด ไปดมกลิ่นนะครับกลิ่นกลิ่นดิน ขึ้นว่าหอมกลิ่นดิน เช้านี่ก็ทำการ ส้นนะครับ ส้นใน คันหน้าไปเมื่อเช้านี่ สนุกสนานมั่นเขียวนี่ นี่เพื่อนหนึ่ง สงกรานต์ครับใช่กำ กำกะ ได้เนื้อได้หนังดีครับพี่น้องนี่ เนื้อหนังดี เพราะว่า แม่เพื่อนให้นมดี แม่เพื่อนให้นมดี นะครับอย่าดื้ออย่าดื้อ ก็เรียบร้อยครับสำหรับการล่ามงัว เช้านี้กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน นะครับงัวทุกโตกะ อยู่ได้ จัง คันเป็นงัวก็คือคัน เอาขึ้นเบิ่งขึ้นเบิ่งเนาะบรรยากาศเนาะบรรยากาศร่มรื่นบรรยากาศ เอ่อครึ้มฟ้าครึ้มฝนเย็นๆก็คือสิ มักแทะเล็มก็คือสิแทะเล็มนะครับหญ้า โอ้ยอย่ากวนว่ะ แทะเล็มหญ้า คือสิมี เอ่อความสุขในการแทะเล็มเนาะ เพิ่นนี่ก็บ่ไปไสลำพันพอกันนะ นี่แหละครับพี่น้อง ความสุขของคนเลี้ยงงัว บ่ได้พ้อกันโดน สามสี่ มื้อไปภารกิจอยู่ ต่างจังหวัด กะเลย พาพี่น้องเอาบรรยากาศการล่ามงัว ท่ามกลางครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับพายุเข้าสองมือพี่น้อง ให้พี่ให้น้องได้รับชมไปนำกันนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงปรับเปลี่ยนนะครับเนาะช่วงปรับเปลี่ยน เคินว่าช่วงปรับเปลี่ยน การเลี้ยงงัว เนื่องจากว่าฝนเริ่มทยอยมาทยอยมานะครับพี่น้องชาวไร่ชาวนาเฮาก็จะทำการ ไถแปลไถหดพื้นที่เลี้ยงก็จะน้อยลง เฮาก็ต้องเอางัวขึ้นโคกแหละครับจักหน่อยนี่มันงัวหลาย สำหรับพี่น้องที่มีงัวหลายก็ต้องเอาขึ้นโคกกัน นะครับขึ้นโคกไปเลี้ยง สำหรับงัวที่มีงัวหน่อยก็ หาหม่องล่ามนะครับแต่ว่าก็เตรียมพื้นที่ล่ามไว้แล้วล่ะ เตรียมพื้นที่ล่ามไว้แล้ว ท่านทำความคุ้นเคยเพิ่นก็เพิ่นก็เป็นแบบนี้ นี่ครับ กะขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมแล้วกันเด้อนะครับ คงจะมี สาระความบันเทิงให้พี่ให้น้อง ได้ม่วนไปนำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ